สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นลายเบสิกแบบง่ายกันอีกเช่นเคยนะคะ เพื่อนๆสามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญได้นะคะ เราจะทำด้านหลังไว้ลักษณะนี้นะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญ แล้วก็มีลูกปัดสีทองนะคะ ให้เพื่อนๆเสียบปืนกาวไว้ให้ร้อนด้วยนะคะ ส่วนริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ตัวนี้เราจะใช้เป็นริบบิ้นตา ที ดับเบิลยู นะคะ เบอร์สองนะคะ เป็นริบบิ้นขอบทองนะคะ แบบนี้เลย ให้เพื่อนตัดปลายแหลมนะคะ ทั้งสองด้านนะคะ แบบนี้ จากนั้นพับนะคะ ด้านที่มีขอบทองนะคะ ไว้ด้านในค่ะ เราจะพับริบบิ้นที่มีขอบทองไว้ด้านในนะคะ แบบนี้ เอาด้านที่ไม่มีขอบทองไว้ด้านนอกนะคะ แบบนี้ค่ะ ให้เพื่อนพับลักษณะนี้นะคะ พับริบบิ้นลงมา สิบเซนติเมตรค่ะ รีดรอยพับตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ เราจะได้ลักษณะนี้เลย พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็จะมาขึ้นฐานกันเลยนะคะ ให้เพื่อนเอาริบบิ้นด้านที่สั้นไว้ด้านล่าง เอาริบบิ้นด้านที่ยาวไว้ด้านบนค่ะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามคล้องเส้นที่สองนะคะ แบบนี้ เส้นที่สี่นำริบบิ้นสอดเข้าห่วงที่หนึ่งค่ะ ตรงนี้ดึงออกมานะคะ แล้วก็ล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่สามเข้าไปในห่วงค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นเพื่อนๆดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้ค่ะ เพื่อนๆที่ต้องการจะใส่เหรียญพร้อมเลยก็นำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือเพื่อนจะทำไว้ใส่เหรียญที่หลังก็ได้นะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆพับริบบิ้นเส้นยาวด้านล่างนะคะ ขึ้นมาด้านบนค่ะ เส้นยาวด้านซ้ายพับลงมาค่ะ เส้นยาวด้านบนพับลงมาด้านล่างนะคะ แบบนี้ เส้นยาวด้านขวามือนำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ดึงให้กระชับนะคะ เพื่อนๆรีดมุมตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ พอเราได้แบบนี้ให้เพื่อนสอดเก็บริบบิ้นเส้นสั้นทั้งสี่เส้นเลยนะคะ เส้นสั้นด้านล่างสอดขึ้นมาด้านบนนะคะ แบบนี้ สอดให้ครบทั้งสี่เส้นเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ดึงให้กระชับค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้เลย พอเราได้แบบนี้เพื่อนๆพลิกกลับด้านมานะคะ พลิกกลับด้านมาลักษณะนี้เลย เราก็จะมาทำมุมด้านข้างนะคะ ตรงนี้ทั้งสี่มุมนะคะ เราก็จะทำเส้นด้านซ้ายมือตรงนี้ค่ะ พับริบบิ้นลงมาใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ จับแบบนี้ เพื่อนๆพับริบบิ้นโค้งขึ้นมาด้านบนนะคะ แบบนี้ ให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้เลย นำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องด้านล่างตรงนี้นะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่างค่ะ เราก็ค่อยๆดึงนะคะ เราจะดึงให้ได้เป็นมุมสามเหลี่ยมลักษณะนี้เลยนะคะ นิ้วโป้งนะชี้นะคะ กดลักษณะนี้ แล้วก็รีดตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ เราจะได้มุมลักษณะนี้เลย ทำเหมือนกันทั้งสี่มุมนะคะ เส้นต่อไปเส้นที่สองตรงนี้ พับริบบิ้นลงมานะคะ พับริบบิ้นโค้งขึ้นมาด้านบนนะคะ แบบนี้ สอดนะคะ ตรงนี้เลย ปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็รีดให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สามตรงนี้นะคะ พับริบบิ้นนะคะ ลักษณะนี้ สอดนะคะ ตรงนี้เลย ดึงนะคะ แบบนี้ รีดให้เป็นรอยนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สี่ค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะได้ลักษณะนี้เลยนะคะ ได้มุมลักษณะนี้ มุมด้านข้างนะคะ แบบนี้ เราก็จะมาทำกลีบด้านในกันเลยนะคะ ทำกลีบด้านในตรงนี้ เพื่อนๆก็จับลักษณะนี้ค่ะ ทำเส้นด้านซ้ายมือนะคะ พับเส้นด้านบนตรงนี้ลงมาก่อนก็ได้นะคะ แบบนี้ ให้เพื่อนพับริบบิ้นมาทางขวามือลักษณะนี้ พับปลายริบบิ้นลงมาให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ นำปลายริบบิ้นสอด ด้านล่างตรงนี้ค่ะ ช่องด้านหน้าตรงนี้ ใต้เส้นที่สองนะคะ เพื่อนๆก็ค่อยๆสอดค่ะ ถ้าสอดยากใช้แหนบช่วยนะคะ จากนั้นก็ค่อยๆไล่ดึงนะคะ ยังไม่ต้องดึงกระชับนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวเรามาจัดกลีบที่หลังได้นะคะ เส้นต่อไปเส้นที่สองตรงนี้นะคะ พับริบบิ้นลงมานะคะ แบบนี้ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ สอดตรงนี้เลย ค่อยๆดึงนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สามนะคะ ตรงนี้ พับริบบิ้นลงมานะคะ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ แล้วก็สอด ถ้าเพื่อนๆสอดยากให้ใช้แหนบช่วยดันนะคะ แบบนี้ เส้นต่อไปเส้นที่สี่นะคะ พับริบบิ้นลงมาค่ะ พับปลายริบบิ้นนะคะ แล้วก็ สอดตรงนี้ จากนั้นเพื่อนๆก็ไล่ดึงนะคะ ดึงกลีบนะคะ ดูกลีบให้เท่าๆกันเลยนะคะ จัดกลีบเขาให้เท่ากันค่ะ พอเราดึงจัดกลีบเท่ากันแล้วนะคะ เราจะได้ประมาณนี้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ ได้ได้กลีบลักษณะนี้เลยนะคะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็จะมาทำกลีบที่สองกันเลยนะคะ กลีบแหลมนะคะ ด้านนอกตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็ จับลักษณะนี้ พับริบบิ้นค่ะ แบบนี้ สอดนะคะ ด้านล่างของกลีบที่หนึ่งตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปตามแนวริบบิ้นนะคะ ถ้าสอดยากใช้แหนบช่วยนะคะ ดึงนะคะ แบบนี้ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดทีหลังได้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สอง พับริบบิ้นลงมานะคะ แบบนี้ สอดนะคะ ใต้กลีบ เส้นต่อไปเส้นที่สามนะคะ พับริบบิ้นลงมาค่ะ สอดเหมือนเดิมนะคะ ปลายริบบิ้นจะโผล่ด้านล่างตรงนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สี่ค่ะ จากนั้นเพื่อนๆก็ไล่ดึงนะคะ จัดกลีบเขาให้เท่าๆกันนะคะ ดึงนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ ดูกลีบให้เท่ากันเลยนะคะ แล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ พอเราจัดกลีบเท่ากันแล้วนะคะ เราจะได้ประมาณนี้ แบบนี้เลยนะคะ เราก็จะพลิกกลับด้านมานะคะ แล้วสอดเก็บริบบิ้นเส้นยาวทั้งสี่เส้นค่ะ ตรงนี้นะคะ สอดทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ระวังกลีบด้านล่างเราจะยับด้วยนะคะ แบบนี้ ถ้าสอดยากใช้แหนบช่วยนะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะตัดริบบิ้นตรงนี้ออกนะคะ เพื่อนๆจะไม่ตัดก็ได้นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่จะใส่เหรียญที่หลังจะสานลายขัดเลยก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะเหลือริบบิ้นนะคะ ไว้แค่สี่เส้นนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่จะทำไว้ใส่เหรียญที่หลังนะคะ เราจะเหลือไว้ลักษณะนี้ แล้วก็ให้เพื่อนๆนำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ จะใช้กาวสองหน้าแบบบาง หรือกาวร้อนยิงก่อนก็ได้นะคะ ตรงเหรียญนะคะ ติดที่เหรียญนะคะ หรือเพื่อนๆจะไม่ติดก็ได้นะคะ แล้วก็สานลายขัดแบบนี้เลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่จะใส่เหรียญทีหลังนะคะ เราจะทำไว้ลักษณะนี้ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงนะคะ ดึงให้กระชับแล้วใช้เทปใสนะคะ ติดด้านหลังนะคะ กันริบบิ้นเลื่อนหลุดแล้วก็ไม่ให้เหรียญเราหลุดด้วยนะคะ ตรงนี้ แบบนี้นะคะ พลิกกลับด้านมาดูกลีบด้านบนนะคะ ตรงนี้จะตัดหรือไม่ตัดก็ได้นะคะ ริบบิ้นส่วนเกินนะคะ แล้วก็จะตัดออกให้หมดนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ เพื่อนๆก็ติดลูกปัดสีทองนะคะ หรือมีอย่างอื่นตกแต่งก็สามารถนำมาตกแต่งได้นะคะ ใช้แหนบช่วยจับนะคะ แบบนี้ แล้วก็ยิงกาวร้อนนิดนึงค่ะ ใช้กาวร้อนยิงนะคะ ตรงนี้ แล้วให้เพื่อนวางให้ตรงกลางนะคะ ตรงนี้เลย วางให้ตรงกลาง กดให้กาวเขาติดค่ะ แล้วก็จะได้ดอกไม้นะคะ แบบง่ายๆสวยๆนะคะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากด้วยนะคะ สามารถทำไว้ใส่เหรียญทีหลังได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ